ต้น จักรกฤษณ์ อมรัตน์ค่ะ เปิดหน้าใหม่ของหนุ่มต้นดารารุ่นใหญ่จากฝีมือที่มากด้วยคุณภาพเจ้าของบทบาทแนวตำรวจทหารกล้าทั้งละครในยุคปัจจุบันและละครพีเรียดค่ะ หลังจากตัวนั้นไปศัลยกรรมมา 5 จุดยกกระชับใบหน้าลดรอยเหี่ยวย่นหนุ่มต้นเองก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รับบทบาทมาอย่างมากมายแล้วค่ะ ซึ่งตัวเขาเองนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเรื่องลายหงส์ทางช่อง 3 ก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาจริง ล่าสุดตัวเขาออกมาแถลงการในปี 2563 ว่าเจ้าตัวตัดสินใจทำศัลยกรรมในวัย 51 ปี เพื่อทำให้หน้าเด็กลง หลังจากรวมทั้งหมดละ 5 จุดได้แก่การยกคิ้ว ยกหน้าผากผ่านกล้อง ดึงกระชับในใบหน้าและลำคอ ผ่าตัดส่องกล้องปักหมุด ผ่าตัดถุงใต้ตาและเกลี่ยไขมันในตา รวมไปถึงการเติบโตของร่องแก้มให้ดูอ่อนเยาว์เรามาดูกันเลยนะคะว่าเจ้าตัวนั้นหน้าเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนค่ะ